อ่าโอเค ตอนนี้น่าจะ record เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้จะเป็น คาบสุดท้ายนะคะของทุกๆคนนะคะ เราซื้อคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ทั้งมหนึ่งถึงมหกนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะไปเริ่มบทเรียนในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นบทเรียนสุดท้ายของเรา อันนี้จะเป็นการพูดพื้นฐานในเรื่องพื้นฐานของของภาษาจีนนะคะ ซึ่งบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นบทสุดท้ายที่จะไม่เกี่ยวกับเนื้อหาใน ในหนังสือหรือว่าแบบเรียนของเรา อันนี้เราซื้อก็อยากยกมาสอนพวกเราเนาะ คือมันได้ใช้พูดหรือว่าสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่เกี่ยวกับแบบเรียน ซึ่งเราซื้อก็จะเอาคำศัพท์ทั้งเจ็ดคำที่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะคะ เนี่ยเจ็ดคำนี้นะคะ มาใช้สอบปลายภาคนะคะ ส่วนข้อสอบปลายภาคเนี่ยมหนึ่งถึงมหกจะเหมือนกันนะคะ ทั้งเรียน แล้วเราซื้อก็จะตัดเกรดให้แล้วเสร็จในสัปดาห์หน้าเลยนะคะ แล้วก็จะส่งเกรดให้วิชาการทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องคะแนนของตัวเอง ถ้าทุกคนส่งสมุดไว้ให้เราซื้อ แล้วก็มีร่องรอยในการสอบเนี่ยผ่านอยู่แล้วนะคะ แน่นอน แล้วก็ขออวยพรพี่ๆมหกทุกคนนะคะ ให้สอบให้ได้คณะหรือว่าวิทยาลัยมหาลัยที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะ ไปค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดเจ็ดคำนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าเจ้า เจ้านะคะ เจ้า แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ เราจะใช้คำว่าเจ้าช่างเห่าก็ได้นะคะ เจ้าช่างเห่านะคะ ก็แปลว่าสวัสดีตอนเช้าเหมือนกัน หรือว่าจะเจ้าเฉยๆนะคะ เวลาเจอเพื่อนคนจีน เจ้า หรือว่าเจ้าช่างเห่าก็ได้นะคะ ก็เป็นการสวัสดีตอนเช้า หรือว่าทุกช่วงเวลานะคะ ทุกช่วงเวลาเราจะใช้คำที่สอง คำว่าหนีเห่าหนีเห่านะคะ แปลว่าสวัสดี ใช้ได้กับทุกช่วงเวลานะคะ ใช้กับทุกช่วงเวลา老师你好朋友你好อ่าหรือว่าจะใช้ถ้าตอนเช้าเราก็ใช้เจ้าช่างเห่าเจ้าช่างเห่าอย่างนี้นะคะ และต่อไปนะคะคำที่สาม คำที่สามนี้นะคะ คือคำว่าฮอ 久不见好久不见อย่าลืมกฎของการเปลี่ยนเสียงนะคะเสียงสามกับเสียงสามเมื่อมาเจอกันให้เราเปลี่ยนเสียงข้างหน้านะคะ好久不见好久不见ไม่เจอกันนานเลยนะคะไป เอ่อเรียนที่อื่นไม่เจอกับเพื่อนนานมาก好久不见你怎么样啊最近怎么样啊อ่าอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะคำที่สามไปแล้วเนาะต่อไปคำที่สี่ค่ะคำที่สี่เกี่ยวกับการกินเขาเป็นประโยคคำถามถามว่า吃饭了吗吃饭了吗ม สี่จำได้ไหมคะเราซื้อเพิ่งสอนคำว่า 了吗เท่ากับ 了没有เอ้ยหลุดสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะมันหลุดนะคะสักครู่ วันนี้เราจะใช้เวลาไม่นานนะคะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะอ่ะเริ่มมานะคะเริ่มมา มาแล้วอ่ะ เริ่มมาตัวนี้นะคะจะเท่ากับเริ่มไม่อยู่ที่แปลว่าหรือยังนะคะหรือยังเขาถามว่า吃饭了吗吃饭了吗吃饭แปลว่ากินข้าว了吗แปลว่าหรือยังนะคะกินข้าวหรือยังอ่ะต่อไปค่ะข้อห้านะคะอ่านว่า最近怎么样最近怎么样ช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่าเพราะฉะนั้นพอจะเดาออกไหมคะเขามีการทักทายแล้วก็มีการถามว่าไม่เจอกันนานเลยนะเฮ้ยช่วงนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไปชวนไปไหนต่อแบบกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าต่อไปนะคะคำที่หกนะคะ我们走吧我们走吧จำได้ไหมคะประธานเราซื้อสอนไม่เยอะเราซื้อสอนแค่我你他นะคะ我们你们他们นะคะก็คือ เอ่อฉัน คุณและเขาพวกฉันนะคะพวกคุณพวกเขานะคะก็จะมีอยู่แค่นี้จำแค่นี้พอนะคะต่อไปค่ะคำสุดท้าย ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่ต้องพูดว่า再见นะคะ再见แปลว่าลาก่อนจำได้ไหมคะ老师再见谢谢老师老师再见นะคะอันนี้คือทั้งหมดเจ็ดคำให้พวกเราจดลงสมุดอ่ะทีนี้มาค่ะมันก็จะมีประโยคตัวอย่าง นะคะปยของเราซื้อนะคะประโยคตัวอย่างเช่น เราซื้อกำหนดให้ A นะคะ A เขาพูดคำว่าหนีหอหนีหอใส่อึ้งให้เขาด้วย好เราจะใช้คำว่า好久不见ก่อนนะคะเราเดินไปแล้วเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง好久不见นะคะ好久不นะคะ不见好久不见ตึงตึงนี่สวัสดีไม่เจอกันนานเลยอ่ะไม่เจอกันนานเลยอ่ะ A ต่อนะคะ A ต่อบอกว่าสวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะคะหนีหอกหนีหอก好久不见ไม่เจอกันนานเลยเดี๋ยวจะให้แปลลงไปนะคะแปลลงไปในสมุดแล้วก็ถามต่อว่านี่ค่ะ你最近怎么样นะคะให้ถามต่อว่า你นะคะ你โอ้ขอโทษเปลี่ยนปากกา你นะคะ最近最นะคะ最近怎么样最近怎么样มันจะช้าแหลกนิดนึงนะคะเราสึกเขียนไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่มานะคะเอาขอเอาอันนี้นะคะ最近最近นะคะเขียนพินอินให้ด้วย怎么样นะคะ你最近怎么样เป็นคำถามนะคะ B ก็จะตอบว่า B ก็ต้องตอบว่าถ้าเขาถามว่า好久不见เราต้องทวนเขาก่อนอ่า你好好久不见ไม่เจอกันนานเลยเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ B ก็ต้องทวนไปค่ะ你好ไปให้เขานะคะ你好สวัสดีเพื่อนเหมือนกันนะคะ好久好久不见โอ้ยสวัสดีไม่เจอกันนานเลยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย最近นะคะเขาถามว่า你最近怎么样คุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะตอบสั้นๆง่ายๆ最近我很好最近我很好นะคะ B ก็ตอบให้ค่ะ最近นะคะ最近ถ้าลายมือไม่สวยโทษทีนะคะ我นะคะ我ก็คือฉันใช่ไหมคะ很好อ่าเราเจอคำว่า最近你很好ตามมารยาทเราต้องถามเขากลับค่ะว่า你呢 <coughs> โทษทีค่ะ你呢แล้วคุณล่ะนะคะถามกลับหน่อยค่ะถามกลับหน่อย你呢นะคะ你呢你呢ก็คือแล้วคุณล่ะนะคะแล้วคุณล่ะ A ก็จะตอบกลับว่านะคะ我也也แปลว่าก็นะคะ我也很好นะคะ我也很好นะคะแปลว่าฉันก็สบายดีนะคะฉันก็สบายดีเหมือนกันอ่าทีนี้อยากให้ทุกคนไปแต่งต่อนะคะ A กับ B นะคะเขาจะต่อบทสนทนากันนะคะอาจจะเป็นว่าโอ้สบายดีเราเจอเพื่อนสบายดีแล้วอยากจะชวนเพื่อนไปกินข้าวนะคะ A จะใช้คำว่าอะไรนะคะอ่าให้ภาษาไทยนะคะให้ภาษาไทยแล้วก็ให้ใช้นะคะประโยคนี้แล้วก็ประโยคนี้นะคะประโยคที่สี่กับประโยคที่หกมาใส่ในบทสนทนาต่อสิอ่ะมาอ่านก่อนนะคะ A นะคะเขาเจอเพื่อนเขาเดินไปเจอเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่า你好好久不见เฮ้ยสวัสดีไม่เจอกันนานเลยอ่ะ你最近怎么样ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ B ก็เลยตอบว่า你好เอ้ยสวัสดี好久不见ไม่เจอกันนานเลยจริงๆอ่ะแก最近我很好你呢ช่วงนี้ฉันสบายดีมากเลยนะคะถูกหวยตลอดแล้วคุณล่ะอ่า A ก็บอกว่า我也很好ฉันก็สบายดีเหมือนกันให้ตอบประโยคที่ว่านะคะให้ตอบประโยคที่ว่าคุณกินข้าวแล้วหรือยัง อ่าคุณกินข้าวแล้วหรือยัง B ก็จะตอบว่ายัง ไม่ กิน ให้บอกว่าไป กิน ข้าว กันเถอะ นะคะ A ก็จะตอบกลับว่าไปไปไปกันเถอะนะคะ อ่า อ่าซึ่งให้พวกเรานะคะเอาประโยคนะคะภาษาไทยที่เราซื้อกำหนดให้แต่งต่อแล้วเดี๋ยวเราซื้อแล้วให้หัวหน้าเนี่ย เดี๋ยวอันนี้กี่นาทีละ ไม่แน่ใจแล้วนะ record ไปกี่นาทีแล้วไม่แน่ใจนะคะแล้วให้หัวหน้าเอาสมุดนะคะขึ้นไปส่งไว้ที่ห้องคอมจีนเป็นอันจบนะคะบทสนทนาในวันนี้ในเรื่องพื้นฐานทวนกันอีกสักรอบอันนี้จะเป็นบทสนทนาพื้นฐานที่มีประโยชน์มากๆเราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะถ้าใครเดินไปเจอเราชื่ออ๋อเราชื่อหนินห่าวแต่เราต้องใช้คำว่าหนินห่าวกับเราซื้อนะเพราะว่าเราซื้ออายุมากกว่าพวกเรานะคะเราจะไม่ใช้หนินนะคะหนีห่าวใช้กับคนที่อายุเท่ากันหรือว่าเพื่อนกันนะคะหรือคนที่อายุน้อยกว่าแต่ถ้าใช้กับเราซื้อหรือว่าคนที่อายุมากกว่าเราใช้คำว่าหนินนะคะหนินห่าวใช้คำว่าหนินนะคะ หนิน โทษทีค่ะหนินคือตัวนี้นะคะหนิน นะคะอ่านว่าหนินหนิน好นะคะ老师您好好久不见老师吃饭了吗老师吃饭了没有อ่า最近老师怎么样好吗อ่า老师บอก老师很好นะคะ再见老师已经有别的课了อ่า เป็นยังไงคะวันนี้เจ็ดคำที่เรียนไปหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแล้วก็อย่าลืมไปต่อบทสนทนาให้เราซื้อนะคะว่า A กับ B ถ้าเขาจะชวนกันไปกินข้าวเราจะต้องใช้คำว่าอะไร อันนี้คืองานสุดท้ายนะคะของ วิชาภาษาจีนของเราซือนันพาออนพรตีสัตว์นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกทุกคนว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะได้เจอกันอีกแล้วเราชื่อจะคิดถึงทุกคนนะคะ再见再见再见นะคะ